อ่ะหนูพูดเลย
เดี๋ยวพูดว่าไงนะตอนนี้พวกเรา
ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ ได้มาอยู่ที่
ได้มาอยู่กันที่สวนมะเดื่อสุรินทร์นะคะ
ฝรั่งอยู่ไหน
อืม
ฝรั่งหาย
ฝรั่งโอเค
อืม
สวนมะเดื่อฝรั่งสุรินทร์
แค่นี้บ่
เออ
แค่นี้บอก
ไม่มีอะไรต่อป่ะ
ไม่เราก็จะไปดูข้างในกันนะคะ
เรา ต่อไปเราก็จะไปดูข้างในกันนะคะ ว่าพี่สวนพี่นัทมีอะไรบ้าง
เออ โอเค
เอายัง
ดีนะโอเคไหม
เออมีระหว่างอะไรที่ไหนอ่ะเอาหนึ่ง
<laughs> ก็ไม่มองหน้าหนูค่ะ
เอายัง
อ่ะ
พูดแล้วน้องไม่ต้องสวัสดีใช่ไหม
สวัสดีด้วย
สวัสดีด้วยไหมไม่
เออสวัสดีด้วย
สวัสดีด้วยบอก
เออเออสวัสดีหน่อยเราจะได้
คุยกันเสร็จยังอ่ะ
ตกลงกันเหมือนอะไรอ่ะอ่ะ
เอามาเอา เอามาเอามาหนึ่ง เอาอย่าง สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็พวกเราอยู่กันที่สวนมะเดื่อฝรั่งสุรินทร์นะคะ ก็ต่อไปนะคะ เราจะไปดูข้างในกันว่าพี่นัทปลูกอะไรบ้างทำอะไรบ้างค่ะ ใช่ไหม
มอไซค์มาพอดี
ไม่มีแบบ ดูกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไอ้วิ่งใช่เนาะ
วิ่งไปนู่นนะเขาไม่ใช่บอกอ่าเดินไปก็ได้เดินเดินออกไปเลย
วิ่งไปนู่น เดินออกไป
อ่ะเอาใหม่
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่สวนมะเดื่อฝรั่งสุรินทร์นะคะ ต่อไปเราจะไปดูกันว่าพี่นัททำเกษตรกษะ
อันนี้คือเบื้องหลังเบื้องหลังนี่แหละ
เกษตรหรือกษัตริย์
เกษตรหนูจะพูดผสมผสานอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตั้งใจตั้งใจ เอา เอาเร็วๆเดี๋ยวจะได้จะได้แล้วเหนื่อยยากชิ้นหนึ่งเร็วๆอ่ะ
พอแล้ว หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่สวนมะเดื่อฝรั่งสุรินทร์นะคะ ก็ต่อไปเราจะเข้าไปดูนะคะว่าพี่นัท ปลูกอะไรบ้างทำอะไรเกี่ยวกับเกษตรบ้างค่ะ เชิญไปดูกันเลย แล้วพี่ก็ยืนนิ่งกัน
ทุกคนแบบไม่มีอารมณ์ร่วมอ่ะ
แต่น้องอยู่อย่างเงี้ย แต่น้องอยู่อย่างเงี้ย
เอาใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรเราวิ่งเลย
อีกแล้วเหรอ
ต่อไปเราวิ่งกันเนาะวิ่งกันธรรมดาอยู่บุญเจ้าบุรีรัมย์บ่อยอย่างนี้แหละมาเอาใหม่ <coughs> สมาธิน้องสมาธิ หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่สวนมะเดื่อฝรั่งสุรินทร์นะคะ ต่อไปเราจะไปดูกันว่าพี่นัทปลูกอะไรบ้างทำเกษตรผสมผสานเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างค่ะ ไปดูกันเลย
ไปที่ล่ะ
ตลกนะไอ้นั่นเลย ไปกันเลยไป ที่เหลือก็ถ่ายทางเข้ามาแล้วก็การเดินทาง